สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> หลายคนบอกสงสัยแต่ว่าคือเจอพี่เป้แบบรั่วๆแต่ว่ามื้อนี้ <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องพี่เป้ว่าง <laughs> พี่เป้ว่างพี่เป้จังมาหาสุขุสุคนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามาหาบ่ได้มาหาแบบซื่อๆนะบ่ได้มาหาแบบมือเปล่าๆนะหาตัวเลขมาฝากพี่น้องพร้อมนะ ซึ่ง กระแสตัวเลข แบบมันก็เริ่มมื้อนี้นะ หวยเพิ่งออกมื้อนี้ที่พี่เป้อัดคลิปนี่คือวันที่17 กรกฎาคม 2568 เลขฮักก็ออกไปเมื่อวานนี้นะพี่น้องเนาะเลขฮักก็ออกไปเมื่อวานนี้พี่เป้ จะแบบหาแนวทางมาฝากพี่น้องแบบ เต็มที่มื้อนี้นะคะ มีโชค <laughs> อันนี้คือแมวพี่เป้อันนี้นะหลายคนก็สิสงสัยได้ว่าไม้อย่างอันนี้นะคือไม้กระบองหงอคงกระบองกายสิทธิ์นะ <laughs> ช่วงนี้มันฝนตกพี่เป้ก็เลยอันเลี้ยงแบบระบบปิดนะคะมันสิออกตาม เห็นบ่เหล็กดัดญาติมันหมุดออกพี่เป้ก็เลยใส่ไม้กายสิทธิ์วันนี้นะคะเด็กชายมีโชคขอให้ทุกคนวันที่1สิงหาคม 2568 นี้มีโชคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอให้ทุกคนมีโชคเยอะๆแล้วซื้อเปียกมาฝากโชคด้วยนะนะคะซึ่งนะคะ พี่เป้ ไปเจอ หนึ่งข้อมูลที่แบบน่าสนใจมาก ที่พี่เป้ก็เบิ่งแล้วพี่เป้เห็นมาสองงวดแล้วแค่แบบว่า มันบ่ถูกตาต้องใจ <laughs> มันบ่ถูกตาต้องใจมันแบบ รู้สึกว่ามันบ่โดนน่ะนะมันบ่โดนมันบ่ใช่น่ะนะมันแบบเฮ้ย มันสิออกอยู่บ่นะตั้งแต่งวด06 06แล้วก็อัน ที่เห็นน่ะตอนเห็นน่ะ06แล้วก็ มาอัน91เห็น การเลขมันคือบ่ อยากคักแบบนี้น่ะนะแต่ปรากฏว่ามันก็ออกทั้งสองครั้งเลยเด้พี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้พี่เป้ก็เลยตัดสินใจ ขอกับเจ้าของข้อมูลเพิ่นนะคะกราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลเป็นอย่างมากนะคะที่แบ่งปันแนวทางพร้อมกับสูตรนะคะพร้อมกับสูตรแต่ก็ไม่มีใครการันตีเนาะว่ามันจะออกอะไรนะคะทุกคนค่ะตัวเลขมันสามารถเป็นไปได้หมดทุกตัวตั้งแต่00ถึง99ตั้งแต่00ถึง99อยู่ที่ดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันขนาดพี่เป้เห็นจ้าๆจังๆพี่เป้ก็ยังบ่ซื้อน้ำเพิ่นนะคะ ซึ่งมันมีเพียงแค่2หางเท่านั้นนะคะทุกคนมีเพียงแค่2หางเท่านั้น ก็คือซื้อไปและกลับสองหางนี่ซื้อไปและกลับ ซื้อบนและล่างนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายหรอก ถ้าใครชอบนะ ถ้าใครชอบก็คือตาม ไม่ชอบก็คือผ่าน ถ้างวดนี้ออกนะทุกคนค่ะ ก็สูตรก็เอาไปคิดตามที่เพิ่นเฮ็ดให้ได้เลยนะคะ อันสูตรที่เพิ่นขีดไว้นะคือบวกนะคะบวกเอาบวกกัน ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่า อันใช่สิมันคิดย้อนหลังมันก็แม่นอยู่ค่ะ เพราะว่าความน่าจะเป็นเนาะอันคนที่เพิ่นคิดสูตร เพิ่นก็บ่ได้การันตีว่ามันสิได้หรือบ่ได้นะคะ เราคนมักตัวเลข เราก็ดูตัวเลขนะคะดูตัวเลขนะคะขอให้ทุกคนโชคดี สูตรตามนี่จ้ะพี่น้องจ๋าซึ่งงวดนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดมาได้แล้ว เด่น9นะคะ เด่น9เด่น9แล้วก็65ตามนี่นะจ๊ะพี่น้องจ้ะเบิ้งจ้ะเบิ้ง <laughs> ตาสวดเบิ้ง95และ96นะคะเพิ่นได้มางวดนี้คือ95และ96ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนแบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังบางคนก็เบิ่งเบิ่งไว้สักก่อน เก็บข้อมูลเก็บบันทึกข้อมูลไว้ในสมองนี่ บางคนแคปแคปบางคนจดจด แต่พอมือไปซื้อจักซื้อหยังเนาะอันไหนที่มันถึกตาต้องใจพี่น้องนะอันดับแรกเลย แอปเป๋าตังแอปเป๋าตังนี่เพิ่นเปิดขายแล้ว ขายตั้งแต่เมื่อวานนี่เลขออกปุ๊บเพิ่นขายปั๊บไปจิ้มได้เลยสำหรับสายรัฐบาลนะคะสำหรับสายรัฐบาลสำหรับใครที่ต้องการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาที่ย่อมเยาถูกกฎหมาย สนับสนุนรัฐบาลนะคะสำหรับเป็นไผที่อันเป็นสายแบบสายวิ่งสายรูดสายเอกชนนะคะก็หลายๆคนแหละมีทั้งเอกชนไทยบ้าน มีทั้งเอกชนโกอินเตอร์ ทุกคนมีอย่าเถียง <laughs> ก็รอเพิ่นเปิดให้เสียค่าเทอมปึ๊บโรงเรียนเอกชนกับไปเสียเอกชนอันที่เขามักนั่นล่ะนะพี่น้องจังได้ก็ตามขอให้พี่น้องโชคหมานสุขุสุคนบอกว่าพี่น้องสิซื้อเลขหยังก็ตาม ที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ทุกเจ้าก็สิได้ยินเสียงแจ้ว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 อันว่าวหลายๆของพี่เป้นี่แหละนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของคุณนะคะ เข้ามาดูพี่เป้ถ้าถามว่า เฮ้ย อีนายไอ้นี่ไร้สาระบ่มีสาระ ทุกคนพี่เป้จะบอกว่าใครเข้าไปดูตัวเลขในช่องที่เขาแนะนำตัวเลข ว่าง่ายๆก็คือช่องซื้อหวยช่องหวยนี่แหละ <laughs> มันไม่มีช่องไหนที่มันมีสาระหรอกทุกคน มันก็แบบเว้านัวหัวม่วน มันก็แบบอุ้ยแล้วแต่สิเว้ากันทั้งนั้นแหละ ถ้าใครอยากมีสาระนะคะ เชิญที่รายการสารคดีนะ <laughs> เชิญที่รายการสารคดีเด้อ เข้าไปเบิ่งในช่องอันจังซี่นะมันบ่มีสาระดอก สิมาหาสาระหยังกับช่องมันล็อกก๊อกแก๊กจังซี่มันอยากมีสาระก็ผู้ เข้าโรงเรียนผู้ไปช่องที่เขาเจ้าสอนนู่นสอนนี่นะมันใช่มันมีสาระนะคะ แต่กับช่องแบบที่แบบว่าเฮ้ย แนวทาง วางแนวทางแบบตั้งแต่00ถึง99ว่าง่ายๆเลยตั้งแต่00ถึง99ไม่รู้ตัวไหนจะมาไม่รู้ตัวไหนจะได้จะโดนนะคะ กับเมาส์มอยหอยสังตัวเลขแบบคลายเครียดนะมาช่องพี่เป้ได้ หรือว่าเครียดกว่าเก่าอ่ะ <laughs> จังได้ก็ตามแล้วค่ะขอให้พี่น้องโชคหมานสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้กับตัวเลขสวยๆ จากหลากหลายกูรูหลากหลายสำนักนะคะ ทุกคนค่ะขอให้ทุกคนเฮงพี่เป้เพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นที่นำมาเสนอนะคะ มันอยู่ที่ดวงใครดวงมันหมานไผหมานมันจากใดก็ตามจากใจพี่เป้ขอให้ทุกคนหมานหมานสุขุสุขคนค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย